I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
มาในกันหน้า หกสิบ นะครับผมหนังสือ Flash On English นะครับม .สี่ นะครับนะนักเรียนมาเรียนกับคุณครูพี่นันนะครับถ้าเห็นว่าคุณครูสอนดีเข้าใจนะครับ มีสาระประโยชน์ก็ฝากรบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม You are what you eat นะครับ You are what you eat นะครับ แปลว่าคุณจะเป็นในสิ่งที่คุณกินนะครับนะถ้าคุณกินไขมันเยอะคุณก็จะอ้วน คุณกินของ green นะครับของดีๆนะก็ร่างกายก็จะ fit and firm ดังนั้น British food นะครับ such อ่า such ไม่ใช่ such นะ such ก็คืออาหารของชาวอังกฤษนะครับนะเป็นอาหารที่ห่วยแตกนะครับนะถ้าแปลเป็นภาษาไทย such ตัวนี้นะครับ ใช่หรือไม่นะครับ จริงหรือไม่นะครับ fact or fiction นะครับ เป็นจริงหรือเป็นแค่เรื่องโกหกนะครับ fiction ดังนั้นนะครับให้ match the photo below to the word นะครับ ให้จับคู่ภาพกับคำศัพท์นะครับ คุณครูไม่ได้นำภาพมาให้ ตรงนี้ก็ให้นักเรียนดูหนังสือนะครับสำหรับนักเรียนนะครับนะส่วนท่านผู้ชมก็ไม่ต้องดูนะครับนะอ่ะมาต่อครับผมมาแปลกันเลย ซึ่งหนังสือคุณครูถ่ายมาจากหนังสือของลูกสาวนะครับนะซึ่งในหนังสือเขาก็พิมพ์มาอย่างนี้จริง ๆ นะครับนะหน้านี้กลายเป็นตัวหนังสือที่ซ้อนกันนิดหนึ่งนะครับนะมองไม่ค่อยชัดอ่ะมาแปลกันเลยครับครูต้องเพ่งหน่อยนะครับนะมองไม่ค่อยเห็น The favorite dish in the U K is now chicken นะครับ แปลว่าอาหารจานโปรดนะครับในในประเทศอังกฤษนะครับ United Kingdom นะครับก็คืออ่า chicken tikka masala นะครับ เรียกทับศัพท์ไปเลยนะ คือเกี่ยวกับไก่นะครับ chicken เอ่อ curry dish นะครับนะ ก็คืออาอาหารแกงนะครับนะ เป็นแกง curry of roast chicken นะครับ ก็คือไก่เหมือนกันไก่อบนะครับนะ roast chicken in a red spicy นะครับ spicy ก็เผ็ดนะครับนะ เผ็ดร้อนนะครับนะ tomato sauce นะครับ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ หมายเลขสองนะครับ it isn't true that มันไม่ได้เป็นจริงเลยนะครับ ที่ว่า there isn't much variety ที่เขาบอกว่าไม่มีอ่า variety variety in the British diet คือไม่มีอาหารมากมายเลยนะครับ ในประเทศอังกฤษไม่เป็นความจริงนะครับ ที่บอกว่าไม่มีอาหารมากมาย เพราะว่า the British นะครับคนอังกฤษนั้น love eating นะครับ ชอบรับประทานอาหาร foreign food เป็นอาหารต่างชาติด้วยนะครับนะ and especially popular และอาหารที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมกันมากก็เป็นอาหารของอิตาลีนะครับ อาหารจีนนะครับ และก็อาหารไทย There are also a lot of ready-made foreign dishes นะครับ และก็มีนะครับ อาหารต่างชาตินะครับนะที่ทำนะครับ ready made นะครับที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมากมายนะครับนะ in the supermarket ที่วางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปถึงซื้อได้เลยนะครับ หรือในภัตตาคารนะครับ and the new fast food แล้วก็ที่แผนกฟาสต์ฟู้ดใหม่ๆนะครับนะในอังกฤษในบริเตนทุกวันนี้นะครับ is sushi ก็คือซูชินะครับก็คืออาหารญี่ปุ่นนั่นเอง ต่อไปข้อที่สามนะครับก็บอกว่า there are some uh, very expensive restaurant นะครับก็คือมีภัตตาคารที่จำหน่ายอาหารราคาแพงๆนะครับมากมาย but แต่ว่า fish and chip cost just a few pound แต่คือชื่อร้านนะครับนะชื่อร้าน fish and chip นั้นคิดราคาเพียงไม่กี่ปอนด์นั่นเองนะครับนะ a few pound There are also Indian and Chinese restaurant แล้วก็มีภัตตาคารอินเดียแล้วก็ภัตตาคารจีนอยู่ด้วยนะครับ They serve cheap tasty food พวกเขานะครับขายอาหารราคาถูกนะครับนะทั้งภัตตาคารอินเดียและภัตตาคารจีนนะครับ ต่อไปก็คือ traditional British dish นะครับก็คืออาหารพื้นเมืองของชาวบริติชนะครับนะ also popular ก็มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมกันมากเหมือนกันนะครับ Many chef นะครับพ่อครัวหรือเชฟหลายๆคนนะครับ only use local British ingredient นะครับจะใช้ส่วนผสมผสมนะครับอาหารของชาวอังกฤษแบบดั้งเดิม to make them เพื่อที่เพื่อที่จะทำอาหารอังกฤษดั้งเดิมนะครับ in their restaurant ในภัตตาคาร Most pub และผับต่างๆนะครับนะผับมากมาย and hotel โรงแรมมากมาย also serve traditional dish ก็จะบริการอาหารพื้นเมืองนะครับของชาวอังกฤษด้วยนะครับ like a roast beef เช่นนะครับเนื้อย่างนะครับ roast beef เนื้ออบ and Yorkshire pudding นะครับชื่ออาหารนะครับนะอ่า Lancashire hot pot นะครับชื่ออาหารบดนะครับ and apple crumble ก็ชื่ออาหารนะครับนะ ต่อไปนะครับข้อที่ ห้า at home ส่วนการอยู่ที่บ้านนะครับ most people usually have a light breakfast ผู้คนนะครับก็จะรับประทานอาหารเช้าแบบเบาๆนะครับคำว่า light ในนี่ไม่ได้แปลว่าแสงไฟนะครับแปลว่าเบาๆ เช่นอะไรบ้างครับ เช่นอ่า coffee กาแฟนะครับ หรือชานะครับ หรือ toast or cereal นะครับ หรือขนมปังปิ้ง หรือไม่ก็ธัญพืชนะครับนะ cereal but some people eat more at weekends นะครับ แต่ผู้คนบางคนนั้นจะรับประทานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับนะ Hotels and cafe serve the traditional แล้วก็โรงแรมแล้วก็คาเฟ่แล้วก็ก็จะเสิร์ฟนะครับนะอ่าพื้นเมืองอาหารพื้นเมืองนะครับ คือ full English breakfast นะครับ ก็คืออาหารอของชาวอังกฤษที่ไม่ใช่เป็นอ่า little นะครับนะหรือไม่ใช่เป็นอะไรนะก็ใช้ว่าเมื่อกี้ ไม่ใช่ว่า light นะครับ ไม่ใช่ว่า light breakfast นะครับ จะใช้ว่า full English breakfast นะครับ ก็คืออาหารพื้นเมืองของชาวอังกฤษที่ มีหลายอย่างหลายอย่างมากมายนะครับนะครับว่า full แปลว่าเต็ม เช่นเบคอนเบคอนนะครับนะไส้กรอกนะครับนะไข่นะครับนะมะเขือเทศ แล้วก็เห็ดอะไรพวกนี้นะครับ but it is for the tourist แต่มันก็เป็นสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับนะไว้เสิร์ฟนักท่องเที่ยว ต่อไปย่อหน้าสุดท้ายย่อหน้าที่ หก นะครับ ก็คือ Tea is originally from India นะครับ ชานั้นนะครับนะเดิมนะครับมาจากประเทศอินเดียเลยนะครับ สั่งมาจากแหล่งกำเนิดที่ประเทศอินเดียเลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้น but of course แต่ก็แน่นอนนะครับว่า it is the favorite drink in Britain มันก็มาเป็นเครื่องดื่มแก้วโปรดนะครับนะในประเทศอังกฤษด้วยนะครับ ชาดั้งเดิมจากอินเดียเนี่ย The British love tea นะครับ เพราะว่าชาวอังกฤษนั้นชอบดื่มชานะครับ with milk นะครับ ด้วยการใส่นมสดนะครับ and a little sugar แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนิดหน่อยนะครับ Some people drink six or seven cups a day บางคนนั้นดื่มชาหรือกาแฟวันละหกถึงเจ็ดถ้วยนะครับผม จบนะครับนะ มาตอบคำถามกันนะครับ ใกล้จะจบแล้ววันนี้สองชั่วโมงครึ่งเห็นจะได้ We all know horror story นะครับ เรารู้จักหนังนวนิยายที่เกี่ยวกับความสยองขวัญนะครับนะ horror about British นะครับ เกี่ยวกับหนังของอังกฤษนะครับ and their food และก็อาหารของอังกฤษนะครับ but แต่ว่า society is changing and the diet is too นะครับ สังคมนั้นได้เปลี่ยนไปและก็อาหารก็เปลี่ยนไปด้วย How much do you know about British cuisine นะครับ และคุณรู้เกี่ยวกับอาหารของชาวอังกฤษมากน้อยแค่ไหน Cuisine นะครับก็แปลว่าอาหารนะครับ What is fact and what is fiction อะไรเป็นข้อเท็จจริงและอะไรเป็นแค่คำเล่าลือนะครับนะไม่จริงนะครับเป็นเป็นเรื่องเท็จนะครับนะ Dual quiz นะครับมาทำแบบสอบถามของพวกเรากัน นั่นก็คือ Fish and Chip is the national the national dish นะครับ ร้าน Fish and Chip นะครับเป็นร้านที่จำหน่ายอาหารจานโปรดนานาชาติประจำชาตินะครับ national นะครับประจำชาติ แต่ถ้า international นั้นนานาชาติ ก็ถูกต้องนะครับตอบ yes นะครับ yes ถูกต้องและอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับว่า traditional it is นะครับนะอาหารพื้นเมืองนะครับที่ร้าน Chip and Fish and Chip มีนะครับก็คือ but nowadays ตัวทีครับ แต่ตอนนี้นะครับ chicken อ่า Tikka Masala นะครับ is favorite dish นะครับ ก็คือ chicken ชื่อเมนูนะครับ Tikka Masala นะครับ เป็นอาหารจานโปรดนะครับ เป็น signature ของร้านนี้เลยว่าอย่างนั้นนะครับ อธิบายเพิ่มเติมข้อที่สองนะครับ The British don't like food from other country ชาวอังกฤษนะครับนะไม่ชอบอาหารจากประเทศอื่นผิดนะครับนะ no นะครับตอบ no นะครับ เพราะว่า British love eating foreign food เพราะว่าชาวอังกฤษนั้นชอบรับประทานอาหารต่างชาตินะครับข้อที่สามนะครับ The restaurant in Britain are very expensive นะครับภัตตาคารต่างๆในอังกฤษนั้นจำหน่ายอาหารที่มีราคาแพงนะครับนะก็ no เหมือนกันนะครับ เพราะว่า no นะครับ most restaurant are cheap นะครับภัตตาคารส่วนมากนั้นจำหน่ายอาหารราคาถูกนะครับ ข้อสี่ครับ There aren't any typical British dish นะครับ ไม่มีอาหารพื้นเมืองของชาวบริติชเลยนะครับ ตอบ no นะครับนะแล้วก็มาขยายความตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ there are typical British dish นะครับ มีอาหารพื้นเมืองของอังกฤษนะครับ เช่น fish and chip นะครับร้าน fish and chip roast beef นะครับ มีเนื้อย่างนะครับ มี Yorkshire pudding นะครับ มี Lancashire hot pot นะครับ แล้วก็มี apple crumble เป็นต้นนะครับนะชื่ออาหารของอังกฤษนะครับ ข้อที่ ห้า ครับ The British eat enormous breakfast นะครับ ชาวอังกฤษนั้นจะรับประทานอาหารเช้าที่มากมายต่างๆ นานานะครับ enormous ตอบว่า no นะครับนะ เพราะว่าชาว British people นะครับจะ have a light breakfast นะครับ จะรับประทานอาหารเช้าเบาๆนะครับนะ at home ที่บ้าน especially โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ during the working uh, during the working week นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ไปทำงานนะครับ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ ข้อที่หกครับ Tea is the number one drink in the U K ชานะครับเป็นเครื่องดื่มอันดับหนึ่งนะครับนะในประเทศอังกฤษนะครับ เห็นด้วยนะครับ เพราะนี่คือความเป็นจริงนะครับ Yes, this is true. ไปต่อน่าจะเป็นหัวข้อสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริง ๆ นะครับนะนั่นก็คือให้ตอบคำถามเหล่านี้นะครับเขาบอกว่า What are the ingredients of England's favorite dish? อะไรเป็นส่วนประกอบนะครับของอาหารจานโปรดของชาวอังกฤษคำตอบก็คือนะครับ the ingredients of chicken tikka masala นะครับ are roast chicken and spicy tomato sauce with curry นะครับส่วนผสมนะครับของอาหารจานโปรดคือ chicken tikka masala นะครับก็คือมี roast chicken นะครับ มีไก่ย่างนะครับนะไก่ปิ้งไก่ย่าง and spicy tomato นะครับซอสนะครับนะซอสมะเขือเทศที่เผ็ดนะครับนะ with curry นะครับ ข้อที่สองครับ there เอ่อข้อสองก็ถามว่า what are the three most popular type of foreign food in the U K นะครับ ในประเทศ United Kingdom อังกฤษนั้นนะครับ มีอาหารชาวต่างชาติที่เป็นที่นิยมนะครับสามอย่างอะไรบ้าง ต่อว่าดีอิตาเลียนนะครับ มีอาหารอิตาเลียน มีอาหารจีนนะครับ และก็ Thai food นะครับ อาหารไทย ข้อที่สามนะครับก็ถามว่า which type of food is not expensive in U K restaurant นะครับ อาหารชนิดไหนนะครับที่ไม่แพงนะครับนะในเป็นร้านภัตตาคารจำหน่ายอาหารชนิดไหนไม่แพงในประเทศสหรัฐคำตอบก็คือนะครับ fish and chip นะครับ ชื่อภัตตาคารนะครับนะ Indian นะครับ and Chinese นะครับ Indian แล้วก็ Chinese restaurant นะครับนะข้อที่สี่ครับผม write the name of three traditional British dishes นะครับ ให้เขียนชื่ออาหารดั้งเดิมของชาวอังกฤษนะครับผมมา สาม อย่างนะครับคำตอบ three traditional British dishes are นะครับ อาหารพื้นเมืองของชาวอังกฤษ สาม อย่างคือ หนึ่ง นะครับ roast beef with Yorkshire pudding นะครับ สอง นะครับ Lancashire hot pot นะครับ และ สาม apple crumble นะครับ crumble ข้อสุดท้ายท้ายสุดครับข้อที่ ห้า ครับ What do British people usually have for breakfast นะครับ ชาวอังกฤษนะครับ ผู้คนชาวอังกฤษนะครับ จะรับประทานอาหารเช้าบ่อยๆนะครับ รับประทานอะไรเป็นอาหารเช้าบ่อยๆคำตอบก็คือ they usually have toast or cereal นะครับ with tea or coffee พวกเขานะครับจะรับประทานนะครับนะขนมปังปิ้ง หรือธัญพืชนะครับกับชาและกาแฟนะครับ มักจะนะครับนะ usually หรือบ่อยๆก็ได้ เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ หกสิบ นะครับนะคุณครูเตรียมเอกสารไว้ หกสิบ หน้าแต่ระบบการไลฟ์สดก็ติดขัดพอดีเลย น่าจะพอดีนะครับนะ เป็นนั้นว่านะครับคุณครูไลฟ์สดมาน่าจะเกือบสามชั่วโมงถึงจะได้นะครับ สัญญาณมาติดขัดออกตอนที่จะจบพอดี เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะครับ แต่ว่าคุณครูจะรีบทำให้นะครับนะเผื่อว่าเทอมหนึ่งนักเรียนใช้หนังสือเล่มนี้ทั่วประเทศ อาจจะเรียนถึงหน้าหน้าหกสิบหรือเจ็ดสิบเดี๋ยวคุณครูอาจจะทำถึงหน้าเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็หยุดไว้ก่อนนะครับนะไปทำหนังสืออ่าอ่า Upbeat นะครับนะของม .สี่ ห้า หกต่อนะครับ วันนี้ก็ขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,